สวัสดีนะครับเพื่อนๆนักตกปลานะครับ วันนี้นะโอ จะมารีวิวสินค้าสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมสักหน่อยหนึ่งนะครับ ของเข้ามาเยอะอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวตอนนี้พนักงานกำลังทำสต็อกอยู่นะครับ ลง Lazada Shopee ครับ อ่าเดี๋ยวดูสินค้าภายในร้านก่อนนะครับ <coughs> อ่าเดี๋ยวจะโปรโมทก่อนพอดีน้องดาวเพิ่งมาทำงานใหม่นะครับ ถ้าใครมาที่หน้าร้านเนี่ย เจอน้องดาวไม่ต้องตกใจนะครับ ก็จะเป็นพนักงานขายคนใหม่นะครับ มาเจอน้องดาวได้เลยที่สาขาคลองทวีนะครับ เดี๋ยวน้าโอรีวิวตัวนี้ก่อน เอาหัวเชื้อก่อนเลยนะครับ เริ่มไปทีละอย่างนะครับ พูดทีละชื่อเลย แล้วก็สินค้าเนี่ยจะมีราคาแปะอยู่หน้าตัวมันเลยนะครับ น้ำกระจายครับสำหรับตกปลาบึกปลาสวายนะครับ พรีเมียร์นะครับสำหรับตกปลาบึกปลาสวายเหมือนกันนะครับหัวเชื้อโอวัลตินครับ ครอบครัวติดบ่อครับ หัวเชื้อ เค พี ครับ กัญชาปลาครับ พี่นาเงาน้ำครับ อีเป็ดครับ เมมี่ครับ หัวเชื้อเขียวระบมที่นี่ก็มีนะครับ ปลาเคี้ยวๆบ่อวันชัยเนี่ย จัดตัวนี้ไปเลยนะครับ อ้าวหัวเชื้อ วี พี นะครับ ครบกลิ่นเลยนะครับ แบบขวดนะครับ หัวเชื้อยาฮูปาเกตนะครับ แล้วลงมาข้างล่างนี่จะเป็นหัวเชื้อของพี่ทับนะครับ เซนเซ่นะครับ ทับมัตตานะครับ มีครบกลิ่นเลยนะครับ ขวดละสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่ะตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อภูรินนะครับ กลิ่นต่างๆนะครับลูกค้าได้สามารถเอาไปแต่งกลิ่นได้นะครับทำสูตรตัวเองได้นะครับ แล้วก็มีฮีโร่นะครับ สีแดงสีน้ำเงินนะครับ ด้านล่างจะเป็นหัวเชื้อกลิ่นต่างๆ candy นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ มาใหม่นะครับ มีหลายกลิ่นนะครับ ลองลองดูเข้มข้นดีนะครับ อ่า candy ก็มีนะครับ ครบกลิ่นเลยนะครับ candy นะครับ ของพี่ตีนะพี่ตีจุบุก็มีนะครับ นี่ มาด้านนี้ โอ้โห นี่พนักงานใหม่อีกหนึ่งคนเหรอคะ สวัสดีก่อน กดติดตามอะไรนะ กดติดตาม พูดที่ อะไรของมึง ทำไม อ่า ตัวนี้มาขยับมาเป็นเป็นเป็นหัวเชื้อผงมั่งนะครับ เฟียบนะครับ มีปลารวมนะครับ ไผ่เขียวเผือกนะครับ เฟียบไฮเกรดครับ เฟียบโคโค่มะพร้าวครับ ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ของ วี พี เหมือนกันนะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะครับ เป็นหัวเชื้อผงกลิ่นเดียวกับหัวเชื้อน้ำนะครับ แต่ว่าทำเป็นผงขึ้นมานะครับ หัวเชื้อจะเอ่อเก็บกลิ่นได้นานนะครับ ทรงกลิ่นได้นานนะครับ อยู่ในขนมปังหรือลำเนี่ยใช้ได้ดีเลยนะครับ จินดามณีนะครับ มีไผ่เขียว มีไฮเกรดครับ อ่า ตัวนี้ของพี่ต้น Let's Go Fishing นะครับ ปังมะขวิดนะครับ สูตรหนึ่ง ผงชูรสนะครับ สูตรสองรสดีที่นี่มีขายนะครับ มีจำหน่ายเลยนะครับ ใน Shopee ก็มีนะครับ เป็นร้านน้าโอเองนะฮะ ตามชื่อร้านเลยนะครับ ในใน Shopee นะครับ ถัดมาเป็นยูฮูครับจ๊าบเตยเขียวครับ เฟียบอดัมครับ คนชอบเยอะครับ เคแมนครับ มะพร้าวเขียว
พ่ออยากเล่นอะไรเด้อ
ชิปดำครับชิปหมักครับ
พ่อพ่อ
ปลาเกตครับ
พ่อพ่อพ่อไม่พาไปอ่ะ
เดี๋ยวพ่อพาไปนะลูกนะ ข้างล่างจะเป็นมะขวิดนะครับเป็นยะฮู ชิปมะขวิดของพี่ตีนะครับ เหมยครับ ไฮเกตครับ ของจ้ามไฮเกตเหมือนกันของพี่ตีเหมือนกันนะครับ นู่นไฮเกตน้ำแตกครับกำลังมาแรงนะครับห่อหนึ่งแค่ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ ของนั้นหนึ่งวัดสิงครับตัวนี้ดีนะครับน้องโอลองไปตกแล้วได้ปลานิลรัวๆเลยนะครับ
เนี่ยเราอยาก
โอเมก้าสูตรสอง
เราอยากตกปลา
ได้เลยลูกโอเมก้าสูตรสี่โอเมก้าสูตรห้านะครับ อ่าพวกนี้จะเป็นตกปลาเกตปลานิลนะครับน้าโอเลือกมาสูตรสี่กับสูตรห้าเนี่ยจะเป็นเป็นสูตรสี่นี้จะเป็นพวก อ่าเขาเรียกเหมือนเหมือน อะไรนะหัวหัวอาหารนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น
ไปตัดตัด
ไฮเกรดนะครับ super high grade กินแล้วอ่ะ <coughs> อ่ะถัดมานะครับ เป็นลุงนึกนะครับสูตรปลานิลนะครับ ลุงนึกสูตรปลายี่สกครับ ลุงนึกสูตรไผ่เขียวครับ สูตรกล้วยหอมครับ ลูกเกดครับ รวมเม็ดมะพร้าวครับเนยสดครับ ครีมใบเตยกะทินะครับ แต่ก็มีหัวอาหารขายด้วยนะครับ สมานครับ สมานตอนนี้หมดมีเหลืออยู่แค่สองสูตรนะครับแต่ว่าปกติมีครบสูตรนะครับที่นี่นะครับเดี๋ยวกำลังจะสั่งเข้ามานะครับ ไฮเกรดแฟมิลี่ครับ ตัวนี้ก็มาแรงครับยืนเยอะครับ หัวเชื้อพี่ของเขานะครับเก็บได้นานมากนะครับ ไม่ขึ้นราไม่เป็นอะไรเลยนะครับดีมากตัวนี้นะครับ ย่านแถวแถวคลอง รังสิตเนี่ยใช้กันเยอะเลยนะครับแล้วก็มาส่งร้านน้าโอน้าโอก็ลองใช้ที่คลองทวีใช้ดีครับ ซุปเปอร์แจ็คครับสีเขียวสีเหลืองนะครับ มะพร้าวกะทิครับมะพร้าวขาวนะครับอบแห้งนะครับ อันนี้ลุงนึกสูตรปลานิลปังกะทิครับ ปังขาวก็มีนะครับที่นี่มีปังขาวด้วยนะครับ แยมโลเนี่ยตัวนี้ขายดีจัดจัดเลยแยมโลคู่กับปังขาวเนี่ยโอ้โหกินดีนะมากเลยนะครับ อันนี้มะขวิดครับ ขยับมาตรงนี้หน่อย ตัวนี้เป็น เราทำเป็นเคแมนบ่มนะครับสามกิโลนะครับให้ลูกค้าสามารถนำไปตกได้เลยนะครับ ก็คือสูตรตามตามตามผู้ผลิตเลยนะครับตามของเคแมนเขาเลยนะครับ อ่ามีถุงเล็กด้วยนะครับ ถุงเล็กจะหนึ่งกิโลสี่สิบบาทแต่ถ้าถุงใหญ่นะโอทำเป็นสามกิโลร้อยยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเหยื่อของน้าโอเองนะครับย่านคลองทวีรู้จักกันดีครับไม่ต้องโปรโมทมากครับ เหยื่อบ่มครับของไม่ค่อยมีครับไม่ต้องซื้อเยอะนะครับ อย่าอย่าพากันมาซื้อเยอะนะครับค่อยๆซื้อเดี๋ยวหมดครับ อันนี้เป็นผงชูรสเนี่ยนะโอเอาสองสองถุงมารวมกันให้เป็นสองกิโลนะครับ อ่าตัวนี้เป็น ปังขาวหนึ่งกิโลยี่สิบห้าบาทนะครับไอ้ปังปังปั่น ของน้องโอเองนะครับหนึ่งกิโลยี่สิบห้าบาท
นี่ห้าบาท
ป่องๆอย่างนี้เลยนะครับหนักๆเลยนะครับ
อันนี้ห้าบาท
อันนี้เท่าไหร่นะครับ
ห้าบาท
ห้าบาทนะครับ โอ้โหทำไมถูกจังอ่ะ
ห้าบาท
แพงไหม
ไม่แพง
ใส่ไหนรีวิวให้ดูได้ทำไงบ้างครับ
นี่ไม่ต้องใช้อะไรเลย นี่เหรอห้าสิบบาท นี่เหรอห้าสิบบาทไม่ใช้อะไรเลย
พูดดังๆเลย อืม ไม่ต้องใจอะไรเลยร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ลำนะครับ
ดี
ลำหอมมะลินะครับ
จ้า
ลำคั่วนะครับ
จีย
อ่าแล้วก็จะขายเอ็นนะเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาท
อือหือ ใช้ทำอะไรครับ
ต้องใช้ตกปลา
ใช้ตกปลา
ตกปลาสวยมาก
อือหือ
ตกปลา
แพงป่ะ
ไม่แพง
ไม่แพงด้วย อือ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นลำของพี่ตีนะครับ <laughs> ลำมันแดกเอาอย่าเพิ่งเลยให้พ่อให้พ่อขายก่อน ลุงดอนนะครับครบสูตรเลยนะครับลุงดอนนะครับ ตอนนี้ขาดเป็นบางสูตรเพราะว่าของหมดนะครับน้าโอกำลังจะไปเอาอยู่นะครับ อันนี้ลุงดอนนะครับ มาตรงนี้ขยับมาเป็นเหยื่อตรงนี้นะครับ
เป็นที่
นี่เป็นแยมโลนะครับถุงหนึ่งกิโลนะครับ วันนี้มันมันมีชิปช็อกโกแลตติดมานิดหน่อยแต่ตอนนี้แยมโลล้วนๆเลยก็มีนะครับ ลูกค้ามาเลือกเอานะครับ นี่แยมโลล้วนๆเลยก็มีถ้าชิปช็อกโกแลตมันจะมีผสมมาแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็เอาแยมโลอย่างเดียวนะครับหยิบได้เลยนะครับตัวนี้ขายดีมากนะครับที่ร้านโอขายดีมาก
นี่ค่ะดีมาก
ๆอันนี้ลำมันแดกสูตร สูตรเดียวกับถุงเล็กครับแต่เป็นกระสอบใหญ่นะครับ นี่กระสอบใหญ่หกกิโล นะครับ ลำระเบิดฟินฟอกนะครับตัวนี้กระสอบใหญ่เหมือนกันตัวนี้จะห้ากิโลนะครับขนมปังของน้าโอเองนะครับขนมปังสามกิโลเต็มนะครับสามกิโลเต็มนะครับ หกสิบห้าบาทนะครับนี่ ถุงใหญ่ๆกันไปเลยนะโอชอบจัดใหญ่ๆครับ ลำน้ำแตกนะครับตัวนี้ก็ ถุงใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ สามสิบห้าบาทเหมือนกันครับ อ่าตัวนี้ลำระเบิดฟินฟอกทำถุงเล็กมาด้วยหนึ่งกิโลนะครับสี่สิบบาทนะครับ ลำคั่วลุงดอนนะครับ
เออห้าสิบบาทอย่า
เอาไปตรงไหนต่อดีแต่มันเยอะจัดเลยนะครับอันนี้เป็นสูตรไปก่อนแล้วตอนนี้เดี๋ยวมาดูพวกอุปกรณ์ อุปกรณ์นะโอ้คงไม่ต้องบอกอะมั้ง ไม่ต้องรีวิวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันเพราะอุปกรณ์เนี่ยเพื่อนๆมาเนี่ย ถ้าลูกค้ามาเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีนะครับครบหมด แล้วก็มียี่ห้อดังๆโดนๆมีหมดนะครับ ลูกค้าลองมาเลือกดูครับพวกอุปกรณ์ปลายสายมีครบหมดทุกอย่างนะครับ นี่มันจะอยู่แถบนี้ นะครับอยู่แถบนี้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวเรื่องเหยื่อปลอมดีกว่าเพราะว่ามันจะมีชื่อของมันอยู่นะครับแต่พวกนี้มันเป็นเบสิกอยู่แล้วยังไงก็ต้องมีนะครับ อ่าถ่ายให้ดูเท่านี้ก่อน ไอ้ลืมตัวนี้เลยนะครับเฟียบลุงอดำนะครับเป็นเป็นสูตรตกปรากฏ นะครับก็กินดีนะครับลูกค้าไปใช้ก็บอกใช้ได้ดีนะครับแล้วโอก็เลยสั่งมาเพิ่มให้ ในเป็นเอ็นสูตรเอ็นยี่ห้อต่างๆนะครับ เอ็นยี่ห้อต่างๆก็มีอยู่แล้วไม่ต้องรีวิวมากเพราะมีทุกอย่างอยู่แล้วนะครับพวกเอ็นพวกเนี้ย เนี่ยนะครับ กล่องอุปกรณ์ พวกเอ็นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้ามาชมเองแล้วกันนะครับแต่นั้นผมจะถ่ายตรงนี้ อ้าวมาเริ่มต้นกันด้วย เหยื่อปลอมแซดเอ๋ยนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ จะมีโครง
อยากไป
เป็นโครงโครงเบ็ดตัวนี้นะครับเป็นโครงเบ็ดกับเหยื่อเลยนะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีเบ็ดแถมหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีเหยื่อเหยื่ออยู่ข้างในนะ สี่ตัวตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับแพ็คหนึ่งมีสี่ตัวสองร้อย สองร้อยสามสิบบาท นะครับตัวนี้จะเป็นตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นกบ สี่ตัวนะครับแล้วก็แถมตัวเบ็ดหนึ่งตัวนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เป็นลุงแซมลุงแซมก็ขายดีครับร่อยหลอไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะจัดเข้ามาใหม่นะครับ อ่าตัวนี้สุดเด็ดเลยนะครับฟ้าลั่นครับครบสีครับ ฟ้าลั่นครบสีนะครับ เฮ้ย แป๊บเดียวจะหมดแล้วอะ ตัวนี้เป็นพิมพ์นะครับลงมาเป็นพิมพ์นะครับ กระปอม A นะครับ ถัดลงมาเป็นกระปอม B ครับ อ่านี่นะครับ ตัวนี้เป็นเหยื่อเนี้ยโน่รีวิวให้เลยที่เหยื่อเหมือนจริงอ่ะที่เราเกี่ยวเบ็ดตรงหัวมันนะครับเราเอาเอ็นสอดมาที่ห่วงตรงนี้ครับ ตอนนี้กำลังลองเพื่อนๆไปเปิดดู YouTube นะครับที่ที่ต่างประเทศเนี่ยติดอันดับชาร์ตอันดับหนึ่งเลยนะครับตกปลากระพงตกปลาอะไรได้ดีนะครับพอเราเราดึงเหยื่อเนี่ยหางมันจะย่นลงไปย่นลงไปเหมือนปลาจริงๆเลยนะครับตัวนี้ลองไปดู ตัวนี้เป็นหนอนนะครับ ถัดลงมาก็เป็นนี่เลยนี่ ปลายางแตกคาปากครับตัวนี้ก็กำลังดังนะครับแตกปาก ตัวนี้ก็เป็น แซด เอ นะครับสไนเปอร์ ลุงแซม ปลายาง หนอนยางนะครับ จี๊ดนะครับ ยู เอส เอ ครับจาเมกาครับ จาเมกาก็ครบครบแบบเลยนะครับ อันนี้หนอนยางเล็กๆนะครับ Hunter วี หก วี ห้า วี สี่ มีหมดเลยนะครับ ฟินฟ็อกครับ อ่ะตัวนี้ก็เด็ดนะครับตัวนี้นะโอเก็บไว้เลยวันเดือนหนึ่งขายเป็นร้อยๆเลยนะครับกบทวินครับกบทวินคู่ครับมินิ กับมิกครับ ตัวสองร้อยห้าสิบขายไปแล้วเหรอ
อะไรอะ
กบคู่ขายไปแล้ว
ตัวเดียว
อามันโดครับบัดโดครับ ตัวนี้ครับกบไม้นะครับ กระดีจัดเต็มครับ
พันโฟพี่นะมันจะลด
กระดีคู่จิ้นครับ
ลดจากตัวแล้วแล้วก็
ซุปเปอร์ชาร์จครับ
มันลดราคาแล้วนะ เก้าร้อยพี่ได้หมดเลย
คันไม้คันมือครับ
ลอกด้วยแล้วก็
ฮันเตอร์ตัวใหม่ครับ ราคาถูกด้วยนะครับ
ลดไปสองสามร้อยแล้วนะพี่
ชงครับ นี่ตัวนี้เป็นเซตนะครับ ตัวนี้ก็ขายดีครับซองเล็กๆนะครับมีตัวเบ็ดให้เป็นหนอนเล็กๆอย่างเล็กๆนะครับ นี่ อันนี้ ไรเดอร์แอร์เกียร์นะครับ คิงฟ็อกครับ กบยางแก๊สกบยางจิ๋วนะครับ แอร์ไลน์ครับ นี่กบซุปตาครับ ถัดไปอีก ตุ่นปักเป็ดครับ ถัดมาก็เป็นตัวนี้อันนี้อะไรนะนิกอามันโดนะครับ ไบโอครับตัวใหม่ครับ นี่ไบโอตัวใหม่ครับ
มึงมีถุงเล็กมั้งไหมวะ
กบนั้นหนึ่งครับ นี่เราค่อยๆใช้โอ้โหมันเยอะว่ะ นี่กบลุงแซมเป็นโค้งเลยนะครับ ราคาติดอยู่ที่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวโนค่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ อ่า แจ๋วๆครับของนั้นหนึ่งนี่แจ๋วนะครับราคาถูกด้วยปลากินกินง่ายกัดโดนง่ายด้วยนะครับ กบพร้อมโครงครับ นี่ อ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่เองว่าทำไมมันน้อยๆลง นี่มันอยู่ตรงนี้ นี่เหยื่อตกปลาหมึกครับโยครับ นี่ปลาหมึกอยู่ด้านล่างนะครับ นี่หัว มีจิกเล็กๆด้วยนะครับจิกชายฝั่งจิกตามเขื่อนนะครับตามขอบทะเลนะครับ วีเบสนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโซนตกกุ้งครับโซนตกกุ้งน้องโอก็จะมีคันตกกุ้งมีกล่องตกกุ้ง นี่นะครับอยู่ตรงโซนนี้นะครับหัวเชื้อตกกุ้งตกกุ้งด้วยนะครับเอ้าลืมลืมถ่ายตรงนี้นะครับมันระเบิด ก็มีนะครับหัวเชื้อกุ้งนะครับก็มีนะครับ สายเซฟนะครับชุดตกกุ้ง ตรงนี้เป็นข้างในมีอะไรวะ นี่นี่หาที่วางอันนี้ให้หน่อยเดี๋ยว นี่มันบังตกกุ้งหมดเลยอ่ะ หาวางอันนี้หน่อย นี่ก็ได้เนี่ยแนวเหล็กอย่างเงี้ยมาเสียบอ่ะสองอันแล้วก็วาง นี่นะครับชุดตกกุ้งนะครับอยู่นี่ หัวเชื้อตกกุ้งหัวเชื้อตกกุ้งมาใหม่ด้วยนะครับของ
อันนี้
จากค่าย Let's Go Fishing นะครับน้าต้นเขามาส่งให้นะครับขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ยิ่งหลิวครับ
นี่หัวเชื้อตกกุ้งสูตรต่างๆนะครับ
เหล้าหยดปลอมตัวนี้ก็ใช้ได้
ด้านล่างลืมอีกแล้วนางพิชัยนะครับ
แล้วก็มีชิมาโน่ไดว่า
ตกปลานิลนะครับตกปลาตามบ่อสปิวชิงหลิวครับ
ข้างล่างเป็น
พี่ไม่ไปเอกขายของก่อนลง
อันนี้เคพีนะครับ
ไทโอเนีย
มาเร็ว
อันนั้นเป็นอาชิโน
นี่จะเป็นส่วน ลูกค้ามาพอดีครับอันนี้จะเป็นส่วนของรอกนะครับ
แล้วก็มีนู่นสองตัว บีจีก๊อปซีโร่
รอกต่างๆก็จะมีครบหมดทุกอย่างนะครับ
ก๊อปบีจีทุกอย่าง
แต่รอกนี่ ชิงหลิวชิงหลิวชิงหลิว นี่ชิงหลิวชิงหลิวก็มีครบทุกอย่างนะครับลูกค้าลองมาเลือกอีกทีนะครับเพราะเจาะรายละเอียด
ถอนได้หมดยัง
มันเยอะมาก
ถอนได้หมดยัง
นะครับ ลอกมีฝั่งนู้นอีกแล้วอยู่ในตู้นี่นะครับ ลอกเด็ดๆดวงๆอย่างนี้อยู่ในตู้นะครับ
ก็ถ่ายคลิป สสวัสดีครับกันแล้ว
สวัสดีครับก่อนนี่มาเจอที่สาขาคลองทวีเจอนายเอกดุดจุงด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี นายเอกดุดจุงมาได้เลยนะครับโซนปลาบึกนะครับ
ตัวเล็ก
เสื้อก็มีนะครับ
สายอยู่ตรงนู้นนะพี่
เดี๋ยววันนี้นะโอฝากไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าพอดีลูกค้าเข้าแล้ว เข้ารัวๆแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะโอฝากไว้ก่อนสาขาคลองทวีนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หก เก้า สอง เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สามใครไม่รู้เส้นทางโทรมาได้นะครับหรือพิมพ์ใน Google Facebook พิมพ์ Google พิมพ์ Facebook YouTube TikTok ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลยครับตกปลาสำนักคุ้มภัยเจอแน่นอนครับวันนี้ลากันไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ